วันนี้เราจะมารู้จักภัยพิบัติทางธรรมชาติ เรื่องแผ่นดินไหว เสนออาจารย์กฤษณะยอดพันธ์ จัดทำโดยนางสาวปาณิสา มณีไสย เลขที่ 15 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ความหมายของแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แผ่นดินเกิดการสั่นสะเทือน โดยเกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกชั้นนอก ซึ่งเคลื่อนที่ได้ตามกระแสความร้อนของหินละลายหลอมเหลว ที่เป็นส่วนประกอบของชั้นในของโลก และนอกจากแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติแล้ว ก็ยังสามารถเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ด้วย เช่น การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ ปัจจัยที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว 1. น้ำหนักของหลังคา 2. ชิ้นส่วนโครงสร้างอาคารยึดกันแข็งแรงไม่พอ 3. ผนังไม่แข็งแรงพอ 4. ขาดเหล็กโครงสร้างในแนวทแยงมุม 5. ฐานรากอาคารไม่แข็งแรง สถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้น 5 พฤษภาคม 2557 6.3 แมกนิจูด อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย บ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างในจังหวัดเชียงรายและใกล้เคียงเสียหาย รับรู้แรงสั่นสะเทือน วันที่ 4 มิถุนายน 2555 4.0 แมกนิจูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง รู้สึกสั่นไหวที่ตำบลเขานิเวศ ตำบลบางนอน อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ 16 เมษายน 2555 4.3 แมกนิจูด อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต รู้สึกไหวในหลายพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ต บ้านเรือนแตกร้าวหลายหลัง เกิดอัฟเตอร์ช็อกมากกว่า 26 ครั้งในตำบลถลาง วันที่ 23 ธันวาคม 2551 4.1 แมกนิจูด อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี รู้สึกสั่นไหวในบริเวณอำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ 19 มิถุนายน 2550 4.5 แมกนิจูด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกสั่นสะเทือนได้ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดลำพูน วันที่ 22 เมษายน 2550 4.5 แมกนิจูด อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย รู้สึกสั่นสะเทือนได้ที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย วัดขนาดแผ่นดินไหวสามารถดูได้ในตารางที่อยู่ในภาพ ตัวเลขริกเตอร์จัดอยู่ในระดับใด ผลกระทบเกิดขึ้นอย่างไร และอัตราเกิดทั่วโลกเป็นอย่างไรก็สามารถดูได้ในตารางค่ะ ผลเกิดจากอะไร แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของชั้นหินขนาดใหญ่เลื่อนเคลื่อนที่หรือแตกหัก และเกิดการโอนถ่ายพลังงานศักย์ผ่านในชั้นหินที่อยู่ติดกัน พลังงานศักย์นี้อยู่ในรูปคลื่นไหวสะเทือน กระทบของการเกิดแผ่นดินไหว มีทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น ทำให้เกิดแผ่นดินแตกแยก ภูเขาไฟระเบิด คลื่นสึนามิ แผ่นดินถล่ม ถนนและทางรถไฟบิดเบี้ยวโค้งงอ เกิดโรคระบาด และอื่นๆ ซึ่งเมืองทั้งเมืองอาจถูกทำลายหมด และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ถ้าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นใต้ทะเล อาจเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่เรียกว่าสึนามิ การระวังภัยพิบัติและการป้องกัน ควรทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ 1. การจัดทำแผนการป้องกันอันตรายจากการเกิดแผ่นดินไหว 2. กำหนดมาตรการทางกฎหมาย 3. การทำประกันวินาศภัยและการประกันชีวิต 4. ควรตั้งสถานีตรวจแผ่นดินไหวขึ้นตามบริเวณต่างๆ ให้ทั่วประเทศ การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดแผ่นดินไหว 1. ให้ทุกคนในบ้านรู้ถึงวิธีการว่าจะต้องทำอย่างไรเมื่อเกิดแผ่นดินไหว 2. รู้จักวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น 3. ต้องมีการวางแผนในการเรื่องของจุดนัดพบ 4. ควรจัดเตรียมไฟฉาย และทุกคนต้องรู้ที่เก็บไฟฉายด้วย 5. คนในบ้านต้องทราบตำแหน่งวาล์วปิดน้ำ วาล์วแก๊ส สะพานไฟฟ้าสำหรับตัดไฟฟ้า 6. ไม่ควรวางสิ่งของที่มีน้ำหนักไว้บนชั้น หรือหิ้งสูงๆ อาจตกลงมาได้ 7. ควรยึดเครื่องใช้ที่หนักๆ การปฏิบัติตนขณะที่เกิดแผ่นดินไหว 1. ไม่ควรตื่นเต้นตกใจตั้งสติ 2. ถ้าไม่สามารถออกจากบ้านได้ให้อยู่ในส่วนที่มีโครงสร้างแข็งแรง 3. หากกำลังขับรถอยู่ให้หยุดรถก่อน 4. ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดในขณะที่เกิดแผ่นดินไหว 5. ถ้าอยู่ใกล้ทะเลหรือชายหาดให้รีบออกห่างทันที ปฏิบัติตนหลังจากเกิดแผ่นดินไหว 1. ดูร่างกายของตนเองว่าบาดเจ็บหรือไม่ 2. ดูความเสียหายที่เกิดขึ้นในบ้าน 3. สวมรองเท้าหุ้มส้น เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อย 4. ตรวจสิ่งตกค้างในท่อระบายน้ำ 5. ทำตามคำแนะนำฉุกเฉิน คอยติดตามฟังข่าว 6. เพื่อความปลอดภัยจากอาคารถล่ม ควรออกจากตึกที่เสียทันที 7. ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ หากมีความจำเป็น 8. แจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่